อ่ะซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอ
กระทะ
ขนม
เฉาก๊วยชากังราว
ก็คง
มามา
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
ลาแล้ว
ลาไปไหนอะ
ลา
ลาจากยุคนี้ไปซะ
ลา
ซาด้า บอกลาการคิดหนักบอกลาซาด้า
อ่ะซื้อมาให้ใหม่แล้ว งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยนะป่ะคิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ยลาละลาไปไหนอ่ะลาซาด้า บอกลาการคิดหนักบอกลาซาด้าช็อปเลยลาซาด้า
อ่านะสัลบนั่นดิกาลบ
อ่านะ ไหนนี่ปั๊บ
ไอ้นั่นขอฉันนั่นดิ
เดี๋ยวมกันเองนะมันบอกไม่ขอก็อะไร
อะไรนะไม่ทำเลย ฮะ